นี่นี่นี่คนนี้ไม่มีหัวนิว เออสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีครับ
อันอันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อผักชีครับ
ผักชี
ใช่ค่ะ
เอ่อพอจะมีเวลาว่างไหมครับสัก
<chuckles> มีอะไรหรือเปล่าคะ
สักสามนาที
ได้ค่ะมีอะไรหรือเปล่าคะ
พอดีว่าผมอะฝึกร้องเพลงเพลงหนึ่งอยู่แต่ว่าไม่รู้วันพอหรือเปล่าอยากให้ช่วยฟังให้หน่อย
ค่ะ อ๋อได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
โอเค
ครับ
เดินไปนิดหน่อยได้ไหมอันนี้รถอันนี้รถเราเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวซ่อมให้แล้วกันเป็นค่าที่มายืนฟัง
ขอบคุณค่ะ
โอเค พอดีว่าเพลงเนี้ยมันรู้สึกว่าน่าน่าน่าจะเคยฟังหรือเปล่าชื่อเพลงว่า Day One ละ
อ๋อเคยค่ะ
แต่ว่า ผมอะเพิ่งเพิ่งฟังได้ประมาณสองวันก็เลย อยากให้มาฟังให้หน่อยว่าผม ร้องโอเคหรือเปล่า
ได้ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะเอาเลยค่ะ
<laughs> ได้ยินใช่ไหม
ได้ยินค่ะ
ไอ้เหี้ยกูเขินว่ะไอ้สัตว์เอ้ยกูไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้มานานละ มันเริ่มจากการทักทายจากคนที่ไม่รู้ใจสู่การเรียนรู้ กันจนกลายมาเป็นโลกทั้งใบและเท่าที่ฉันพูด ไป เธอยังคิดว่ามันง่ายอยู่หรือเปล่า มันเริ่มจากความเข้าใจจากคนที่ไม่เข้า ใจสู่การยอมรับฟัง และพอไม่อภัยก่อนที่เธอต้องไป อยากให้เธอทบทวนมันอีกครั้ง จำได้ไหมในวันที่รักของเรานั้นหอมหวานนึกถึงคราที่เราสองเคยได้ตก เอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอใหม่ได้ไหม
ได้ได้ได้เก่งแล้ว
จำได้ไหมในวันที่รักของเรานั้นหอมหวานนึกถึงคราที่เราสองคนได้เคยตกหลุมรัก Feeling like the one ฉันยังคงนึกถึงแต่วันวันที่เราทั้งสองมีกัน เพราะความไม่เข้าใจทำให้เราสองเป็นแบบนี้แต่ฉันไม่ต้องการให้เธอหายไปจากชีวิต Feeling like the one อยากให้เธอนึกถึงแต่วันกว่าที่เราจะได้รักกัน Ooh, yeah.
จำได้ไหมในวันที่รักของเรานั้นหอมหวานนึกถึงครั้งที่เราสองคนที่เคยตกหลุมรัก Feeling like day one ฉันยังคงนึกถึง day one วันที่เราทั้งสองมีกัน ก็เพราะความไม่เข้าใจที่ทำให้เราเป็นแบบนี้แต่ฉันไม่ต้องการให้เธอหายไปจากชีวิต Feeling like day one อยากให้เธอนึกถึง day one กว่าที่เราจะได้รักกัน
โอ๊ย เพราะจังเลยอะ <laughs> เพราะจังเลย
คือ
เพราะจังเลยอะจริง
เต็ม
ๆ นะ
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่คือเต็มสิบคือสองวันน่ะมันไม่ใช่ละ
เราชอบมากเลยอะ อันนี้พูดจริงนะ
ก็อาจอาจจะมีร้องร้องผิดด้วยนิดนึง
เหรอ จับไม่ได้เลยอะ
ใช่เหรอ
ใช่ ร้องเพราะมากเลย
เอางี้เต็มเต็มสิบให้คะแนนผมเท่าไหร่
เต็มสิบ ให้ สิบ
โอ้ยไม่ใช่ละผมร้องผิด
อ้าวพูด
ให้สิบเฉย
พูดจริงนะ ไม่ แต่ แต่ แต่เรา เรา เราจับไม่ได้ไงว่าร้องผิดตรงไหนไง ใช่ ถือว่า ถือว่าดีเลยอะ ชอบอะ <chuckles> ขอโทษค่ะ
<laughs> โอเคขอบคุณมากนะผมเริ่มมั่นใจตัวเองขึ้นละพอคุณพูดอย่างเงี้ย
ค่ะ ครับๆดีแล้วดีแล้ว เก่งแล้ว เก่งแล้ว
มาเดี๋ยวผมซ่อมรถให้ละกันเป็นค่าที่คุณ
ขอบคุณค่ะ
มาฟังเพลง
ขอบคุณค่ะ อุ๊ย
โอเค
ใจดีจัง พี่ชื่ออะไรอะคะ เอ๊ะถามได้ไหมเนี่ย
พี่ ชื่อ Toys ครับชื่อ Toys อันนี้เรา
อ๋อ
เพิ่งมาเหรอ
ใช่ ๆ หนูเพิ่งเข้ามา
อืม
ค่ะ
แสดงว่าก็ new player หรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ แต่ว่าหนูต้องดู ทิ้งไอ้ ไอ้นั่นไปแล้วอะ
อ๋อทิ้งไปแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วทำบัตรประชาชนมาหรือยัง
ทำแล้วครับ ทำแล้วครับ ครับ
ขอขอดูหน่อยได้ไหม
แลกกันได้ไหม?
ได้แลกกันได้
งั้นพี่ก่อน <chuckles>
ไม่พี่ขอก่อนเราต้อง
อา ๆ ได้ ๆ ๆ
อ่าโอ้ my god ทำมาแล้วด้วยอุ้ย
ตกหลุมรักกลางที่ลานมองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร
เชี่ยทำไมหน้าคมจังวะเฮ้ยอายุอายุเท่าไหร่เนี่ยยี่สิบสามยี่สิบสองเหรอ
ใช่ค่ะ
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม ค่ะครับผม
อื ม
ครับผม
โอเคโอเคเป็นน้องพี่ปีเดียวเอง
เหรอ?
ใช่พี่เกิดปีสองพัน
ขอดูหน่อยสิ
ได้บิด
อะ
<laughs> เราเล่นเราเล่น หยอกหยอก
อะไรอ่ะ
หยอกหยอกนิดเดียวเอง
ตกใจเลยอ่ะ
<laughs> นี่เห็นไหมปีสองพัน
อ๋ออุ๊ยทำเป็นภาพเคลื่อนไหวได้ด้วยเหรอ
ใช่มันใส่ภาพเคลื่อนไหวได้
เพิ่งรู้นะเนี่ย จริงเหรอพี่เข้ามานานแล้วใช่ไหมอ่ะ
ก็เข้ามาได้อาทิตย์เดียวแล้วก็มาอยู่แก๊ง
อาทิตย์นึงเหรอ อ๋อ
ใช่
มาอยู่แก๊ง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 อะไรอ่ะ
แก๊ง Exodus ครับ
จะอ๋ออ๋ออ๋อครับ
ใช่เข้ามาได้อาทิตย์เดียวก็ได้มาอยู่เลย
อ๋อ มีค่าฮารุเอ้ยเอ้ยผักชีขอเบอร์ได้ไหม หรือไม่ได้
ได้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 
เอ้ยเดี๋ยวหวานใจพี่มาแหกอกหนูหนูขอโทษ
หวั่นใจแหกอกอะไรวะหวั่นใจแหกกับเจงนะตอนเนี้ยใช่เขาทิ้งพี่ไปหมดแล้วไม่เหลือแล้ว
จริงเหรอใช่เหรอ
พี่เพิ่งอกหัก วันนี้
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
แต่ว่าพี่ก็ทำใจไว้นานแล้วแหละแต่ไม่เป็นไรหรอก
หรอ
จะเอาเบอร์ใช่ไหม
ให้ได้ไหม
ให้ได้เพราะว่าตอนนี้พี่ไม่มีหวานใจ
เหรอคะ
ใช่ เออเบอร์เจ็ดหกหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งนะเจ็ดหกหนึ่งสองครั้ง
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคะ
ได้ ชี้สาวขอเบอร์กูพี่กูนี่มันหล่อเกินว่ะ
เจ็ดหกหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งสองรอบเหรอ
ใช่ครับเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งสองครั้งเฮ้ยกูมันหล่อเกินนะน้องเอาที่ขี่สาวขอเบอร์กูด้วยจริงๆกูต้องเป็นคนขอเบอร์สาวบทมันสลับกันเสยอ่ะอืมโห นี่ เข้าแล้ว ผักชี
ใช่พักชีครับ
ชอบกินกับน้ำซุปพอดี
อุ๊ย <laughs> ว่าไปพี่ก็ว่าไป
โอเครถดับไฟไหม้อะไรก็โทรมานะครับยกเว้นเรื่องเงินไม่มีตังค์เหมือนกัน
หรอถ้าไม่มีอะไรโทรหาไม่ได้เหรอ
ฮะ ก็
ถ้าไม่มีอะไรโทรหาไม่ได้เหรอ
เอ่อโทรได้ครับโทรได้โทรได้ถ้าเหงาก็ก็โทรมาได้ถ้าเหงาอ่ะ
เราเล่นเราเล่น แล้วพี่ไม่คิดจะโทรหาหนูเลยเหรอคะ
อ้าวก็เดี๋ยว
หลักเล่นหลักเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าพี่โดน
<laughs> โทรเลยค่ะ
โดนตีเดี๋ยวพี่โทรมาให้ไปฆ่าแล้วกัน
โอเค ขอบคุณครับ
โอเค ไว้เจอกันนะครับ
ครับผมครับ
มั่นใจตัวเองขึ้นเยอะเลยให้ตั้งสิบ
เอาก็เก่งแล้วไง
โอเคโอเคไว้เจอกันใหม่ครับ
ครับครับผม
<laughs> แค่นั้นแหละนี่แหละคุณแผนเมืองล้านของแท้กำลังกลับมาแค่นั้นแหละ <laughs> ตามสเต็ปไง อยู่กับผมมาทุกคนได้ บอกเลยว่าอาหารตามีมาไม่ขาดอยู่แล้วครับเพราะว่าผม ขอบัตรประชาชนทุกคนเลยที่กูคุยด้วยแค่นั้นแหละ กูคุยกับใครไม่ว่าจะรู้จักกันแค่วันเดียวกูก็ดูบัตรประชาชนแล้วอ่ะอืม นี่นี่คนที่ผมแดงผมแดงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ่อพอจะมีเวลาว่างสักสามนาทีไหม
ได้ค่ะ มีอะไรคะ
คือ คือผมอยากให้ลองฟังลองฟังเพลงหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะได้
คือผมฟังเพลงนี้มาประมาณสองวันแล้วผม ลองฝึกร้องอ่ะแล้วแบบ ผมไม่มั่นใจในตัวเองเลยอ่ะ เพื่อ
ค่ะ
เออทำไมคนนี้เขาแข่งกับกูจังวะเออ แล้วแต่ชื่ออะไรครับ
ชื่อไพอาค่ะ
พายอา
ใช่
ชื่อพายอา
แล้วชื่ออะไรคะ
ชื่อ Toys ครับชื่อ Toys
ชื่อ Toys เหรอคะ
ใช่ครับชื่อ Toys
อืม
โอ้เสียงเขาดูอ่ะไอ้เนี่ย
เพลงอะไรคะเนี่ย
เออ เพลง Day One นะครับ Day One คุณผมกลัว
กลัวอะไรอะ
เสียงคุณดูอ่ะ
ไม่ไม่เสียงเราเป็นอย่างนี้
อ๋อ กลัวกลัวจริง
<laughs> เสียงดูแต่ไม่ได้ดูจริง
อ๋อ
ๆร้องเลยร้องเลยอยากฟัง
คือผมอาจจะร้องผิดไปบ้างนะเพราะว่า ผมฟังได้แค่สองวันอะแต่ว่าอยากให้ฟังหน่อยว่ามันได้ไหม
โอเคโอเคเราชอบเพลงนี้พอดี
กูขอดูบัตรประชาชนแน่แค่นั้นแหละไม่ใช่แม่งยังไม่ได้ทำนะเว้ยชิบหายได้งั้นอะ
อันนี้ร้องยังคะเนี่ย
ยังยัง <laughs> เขินอยู่ว่ะกลัวมันไม่พออ่ะ
ไม่ต้องเขินหรอกเราได้ยินคนเดียว
โอเคเปิดกระซิบดีกว่า <laughs> โอเคได้ยินคนเดียวของจริงละอันนี้ ได้ยินชัดอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันเริ่มจากการทักทายจากคนที่ไม่รู้ใจสู่การเรียนรู้ กันจนกลายมาเป็นโลกทั้งใบและเท่าที่ เธอยังคิดว่ามันง่ายอยู่หรือเปล่า มันเริ่มจากความเข้าใจจากที่ไม่เคยเข้าใจสู่การยอมรับฟัง และพอไม่อภัยก่อนที่เธอต้อง ไป อยากให้เธอทบทวนมันอีกครั้ง จำได้ไหมในวันที่รักของเรานั้นหอมหวานนึกถึงคราที่เราสองคนได้เคยตกหลุมรัก Feeling like day one ฉันยังคงนึกถึงแต่วันวันที่เราทั้งสองมีกัน ก็เพราะความไม่เข้าใจทำให้เราสองเป็นแบบนี้แต่ฉันไม่เคยต้องการให้เธอหายไปจากชีวิต Feeling like day one อยากให้เธอนึกถึงแต่วันกว่าที่เราจะได้รักกัน จำได้ไหมในวันที่รักของเรานั้นหอมหวานนึกถึงคราที่เราสองคนได้เคยตกหลุมรัก Feeling like the one ฉันยังคงนึกถึงแต่วันวันที่เราทั้งสองมีกัน ก็เพราะความไม่เข้าใจทำให้เราสองเป็นแบบนี้แต่ฉันไม่เคยต้องการให้เธอหายไปจากชีวิต Feeling like the one อยากให้เธอนึกถึงแต่วันกว่าที่เราจะได้รักกัน
เฮ้ยเพราะนะ ดีดกีตาร์เองด้วยเหรอ
ใช่
อ๋อเก่งจัง
มันอาจจะผิดผิดบ้าง
มันก็ไม่ผิดนะยิ้มปากกระฉีกถึงหูแล้วเนี่ย
<laughs> ผิด
ไปร้องให้ใครฟังบ้างเนี่ย
แล้ว ยังเลยเนี่ยมาร้องให้คุณคนแรกอะพอดีว่าเห็น new player บนหัวไง
<laughs> อ๋อ
ก็เลยแบบ น่าจะไม่ใช่คนรู้จักถ้าคนรู้จักก็อายเขาว่า
ร้องเพราะอยู่ จะเอาไปจีบสาววะเนี่ย
ไม่ใช่ จีบเจออะไรล่ะ
เป็นนักร้องหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่นักร้อง
ใช่
แล้ว
ลอง หืม
เออเรา ชื่ออะไรนะพายอา
ใช่ใช่
กลัว
กลัวอะไร
<laughs> เหี้ยเสียงดุเสียงเขาดุอ่ะ
ไม่ต้องกลัว
<laughs> เสียงเขาดุเกินอ่ะแล้ว
ทำเสียงไม่ดุไม่ได้อะปกติเลยอะเสียงอะ
เอ่อตอนแรกที่ผมเข้ามาทักนี่คือผมแบบไม่รู้จะพูดอะไรต่อเลยตอนที่คุณตอบอ่ะ
ใช่หรอไม่คือแบบเออเป็นคนเสียงดุอะพยายามปรับแล้วนะมันมันไม่ได้จริง
แล้ว อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ๆสองห้า
อู้ไปทำบัตรประชาชนมายัง
อะไรนะ
ไปทำบัตรประชาชนมาหรือยัง
ทำไม่เป็นอ่ะ
เราทำไม่เป็นหรอ
ใช่
เดี๋ยวพาไปทำไหม
ได้ได้สอนนะ
โอเค
โอเคค่ะ
กูมุ่งเกินอ่ะว่าแต่ รถผมนี่หายไปไหนแล้วเนี่ย <laughs> มีคนขโมยไปอ่ะ
เอา <laughs> ใครขโมยไป
เมื่อกี้ผมขี่มาจอดไว้ตรงเนี้ยหายไปแล้วอ่ะ
พาวดี
โอเคงั้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปพารถไปก่อน
โอเคครับ
เออ เอาดีไม่รู้แหละกูมุ่งอ่ะกู ไม่บอกให้เขาไปทำด้วยเอ้ยไม่ใช่กูไม่กูไม่รอให้เขาไปทำแล้วกูค่อยดูด้วยกูพาเขาไปทำเลยครับแค่นั้นแหละกูอยากเห็น <laughs> ว่าแต่นี้ผมต้องเรียกพี่แล้วหรือเปล่าเนี่ยผมอายุยี่สิบสี่เอง
ใช่เหรอยี่สิบสี่เหรอ
ใช่
เรียกเพื่อนก็ได้
เรียกเพื่อนได้ไง
ปีเดียวเอง
อายุ ปีเดียวก็เป็นพี่
แล้วแต่นะ
ก็ก็นับถืออยู่เสียง <laughs> เสียง
<laughs> เสียงดุเฉยๆหรอกเนาะ
แม้แต่ก็ดุดุแบบน่ารักดีเออพอได้คุยนั้นพอได้คุยเยอะๆแล้วก็โอเคเริ่มหายกลัวแล้ว ถ้าไม่ได้เห็นหน้าก็จะนอนไม่หลับแค่นั้นแหละ
ใช้ดีการ์ด
ไม่เห็นขึ้นเลยมันจะขึ้นตรงไหนอ่ะ
อ๋อมันในกระเป๋ามันยังไม่ขึ้นแต่ว่ามันจะขึ้นในบัตรประชาชนลองดูในบัตรประชาชนดิแล้วกูบอกให้เขาดูแล้วเปิดเปิดเปิดมาเปิดมา
เห็นของหนูไหม เนี่ยปาปาแยกมาแยกแยกมาแยกมา
กดยังไงอ่ะ
กดใช้บัตรประชาชนในกระเป๋าอะเปิดมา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 
ปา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 กดใช้มา
เปิดมา
กดใช้มา
เปิดมาเปิดมา อ้าว
ขึ้นเห็นเปล่า
เอ๊ะทำไมมันไม่ขึ้นนะ
ยังไม่เห็นป้าแสดงว่าไฟล์ป้ายังไม่ใช่
ให้เงินเผื่อเผื่อ เผื่อไม่พอ
มัน อุ้ยขึ้นแล้ว
ข้าง
อุ๊ยอุ๊ย
ตกหลุมรักรอบที่ลานมองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร
อะไรนะ
ก็เปิดลิงก์อ่ะป้าเอาคัดลอกลิงก์
เรา ได้ยินไหมครับ
ได้ ได้ได้ยินครับได้ยิน fuck
แล้วมันจะกดเอาออกยัง้ไงอ่ะ
โอ เออกดตัวลบอะลบลบ
backspace
อ่ะคืออันนี้ดูแล้วใช่ป่ะ
เฮ้ย
fuck หนึ่งเก้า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 ที่คนคนที่แล้วอายุน้อยกว่าเราปีหนึ่งคนนี้อายุมากกว่าเราปีหนึ่ง
โหพี่
ชมพูเชียว
โอ้โหใครนะพี่
คนผมแดง
อ่าปลาขึ้นละปลาขึ้นละ
ไม่เขาเป็นใครอะ โอ้โห
คืออะไรอ่ะ
โอ้โหไหนไหนป้าเปิดเปิดมา
ฮะ
เอาเปิดเปิดเปิด
คืออะไร
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
ปลาเห็นว่าเห็นว่า
ต้องวิ่งหนีทำไมอ่ะ
อ่าเห็นเห็นป้าเห็น
เปล่าไม่มีอะไร ชื่อเออเรามีมีมีหวานใจไหมเราอะ
อันนี้มาดูยังไง มามา
โอ้โห
ฮะ
ฮะ
อันนี้ทรงซอนะซอจัดเลยใส่กางเกงช้างด้วย
ชื่ออะไรนะคะ
แจ็คโอเลนเทน
ชื่อเรียกยากจัง
ใช่ไหมล่ะ
แล้วชื่อผมเรียกยากไหม
เรียกง่ายครับเรียกง่าย
แน่
อ้าว
ไหนพี่ขอดูบัตรได้ไหมล่ะพี่
ทำไมอ่ะ ไหนไหน
อะไรไหนไหนอะไรเดินเดินวันนี้เดินวันนี้
อดีนั่นนั่นทอยเหรอ
อือ
ใช่ครับ
พี่ทอยเหรออดี
ใช่
มาดิ
ห่างกันปีเดียวเห็นไหมผมปีสองพัน
ในหัวหัวแก๊งเราปะน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แก๊งในกับหนูคนนี้ไม่ใช่แก๊งในกับหนู
อ๋ออันนี้แก๊งแก๊งไหนอ่ะอ๋อ
เอาเดินวนทำไม
Exodus ใช่ไหม
เปล่าเปล่า
ใช่
แก๊งแก๊งนั้นอ่ะ
เปล่า
ใช่ใช่ปะ
อยู่ดีๆก็สมาธิสั้นเหรอ
คนนี้ Exodus
ทำไมนามสกุลกับหลังเสื้อมันไม่เหมือนกันอ่ะ
อ้าวก็อยู่ The Ripper มาก่อนไง
ไปไปไป
อ๋อ
ใช่แล้ว
แค่นี้แหละ
อันนี้ยังไม่มีหวานใจใช่ไหม
ไม่มีค่ะเพิ่งเข้ามาเอง
อ่าอ่าอันนี้ใช่ใช่พี่ Toys Exodus ป่ะเนี่ย
ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อโอเคครับ เอฟ ซี ครับพี่
เอฟ ซี อะไรวะ
เจอกันครับพี่
โอเคไว้เจอกันไว้เจอกันอย่าไปฟังคนแถวนี้นะครับ เอฟ ซี อะไรวะเนี่ย
เอา
โอ้
อุ้ยใคร
โอ้ my god เอ๊ะมันบังหน้าบังตา มองไม่เห็นเลย
หน้าใคร
หมายถึงแว่นแว่นเราอะ แว่นแว่นพี่สาวอะ
เห็นยัง
เห็นแล้วชัดเลยไม่เบลอแล้ว
เบอร์เฉย
มันไม่ชัดเจน
เราชัดเจนอยู่นะ
ตกหลุมรักรอบที่ลานมองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร
แล้วนี่จะจะไปไหนต่อครับ
ไม่ไปไหนอ่ะไม่รู้จะไปไหนก็เลยไปยืนเหม่อๆอยู่นู่น
อืม มีเงินใช้หรอเนี่ย ได้ได้ไปฟาร์มบ้างยัง
หึ ไปมาแล้ว
แสดงว่าก็มีพอมีตังค์อยู่ใช่ไหม เลี้ยงข้าวผมหน่อยสิ
มีข้าวอ่ะแต่อันนี้มีพอให้ได้อยู่
อ๋อ
มีอันนึงที่พอให้ได้
อุ้ยคืออะไรอ่ะมันคืออะไร
เปิดดูดิ
Special Warrior มันคือกาชาเหรอ
ใช่อยู่แก๊งไม่ใช่หรอ
ไม่เคยเห็นรูปสามเหลี่ยมแบบเนี้ย
ยังไม่ได้เปิดเลย
ขอบคุณครับ
ไปไหนอะพี่ผม
โอ้โหเลขตัวเลข โอเค เกลือมาก
อ่าฮะ
<laughs> ไอ้เหี้ยกูพูดสะดุดเลยสัตว์เลย พี่ขอดูของเองด้วยได้ไหมล่ะ
จะดูของผมไปทำไมหรอครับ
อ้าวก็จะดูเฉยๆก็แลกกัน
อ๋อ อ๋อ
ใช่
พี่สองคนเป็นผัวเมียกันเหรอจ๊ะ
ฮะ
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 ใครถามใคร
ช็อกหลายคนอยู่นะเฟอร์
พี่อะ
เออ
บี้พูดดีๆนะ
<laughs> ถามใคร
มันช็อกหลายคนอยู่นะ
อังขอโทษค่ะ
หากันหมดเลย
ก็นี่ไงก็เนี่ย
ไม่ถ้า ถ้าหัวน้ำเงินกับหัวแดงอันนี้ก็ใช่อยู่หมายถึงพี่กับพี่คนเนี้ย
ฮะ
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 เอา
ฮะ
ฮะ
อะ
คือละ
พี่ชายขอดูหน่อยครับ
ไม่เราก็นี่ไงก็ ให้ดูคืนด้วยนะ
อ่ะได้ได้ได้
ขอดูหน่อยได้ไหม
โอเคโอเค
ได้ได้ได้
ขอดูด้วย
เฮ้ยเฟอร์บี้อย่าเพิ่ง เฟอร์บี้เด็กอย่ายุ่ง
อืมพี่ไม่มีตบนี่
เด็กอย่าเพิ่งยุ่งเฟอร์บี้
เดี๋ยวกูจัดให้
ผู้ใหญ่เขาคุยกันอยู่
ขอแบบเน้นๆพี่พี่พี่อย่าเพิ่งพี่พี่พี่อย่าเพิ่ง
เฮ้ยมันทำลูกขยับยังไงอ่ะเฮ้ยเขาทำลูกขยับเป็นด้วยอะเขาทำลูกขยับเป็นด้วยอ่ะอยากได้ลูกขยับอ่ะ
เอาเอาเหรอเอาเหรอ เธออยากขยับไหม
เอ้ยไหนรูปขยับไหนขอดูหน่อยพี่หนูบริสุทธิ์ใจพี่หนู
เธออยากขยับไหม
เฮ้ย
ตัวจริง
จะดู
ลูกขยับอ่ะอยากได้ลูกขยับบ้างอ่ะ
ก็ขยับได้นะ
เร็วๆขอดูหน่อย
เธออยากขยับไหม
โอ้ยไม่ใช่
ฮะ
เธออยากขยับไหม
ไม่ใช่หมายถึงว่าเขาทำรูปขยับเธอก็ไปดูดิ
เออรู้แล้วเธออยากได้ไหม
ขอเบิ่งแน่
ไม่
ไม่ถ้าเป็น
อยากได้
เอา
ผู้หญิงดู
อยู่
ทำไมอ่ะ
ผู้หญิงคือสำหรับผมผู้หญิงต้องต้องโชว์
อยากได้ไหม
อยากได้แต่อย่าแทง
มาก่อนผมถึงจะให้ดูคืน
โอ้พี่เร็วๆ
เพราะว่าผู้หญิงชอบบิด
พี่อย่าติดลำดิ
โอ๊ยไม่โดน
ผู้หญิงชอบบิดไม่เอา
มันมันมันหมุน
มอมาครับขออนุญาตตรวจบัตร
หนูไหนหนูขอดูเดี๋ยวหนูเปิดให้ดูก่อน
ถ้าอยากดู
ชอบบิด
หนูอยากดู
ต้องเปิดต้องเปิดก่อนเพราะว่าผู้หญิงชอบบิด
พี่สาวครับ new player ครับ
เปิดก่อนพี่ขออนุญาตเลย
ครับ
ผมขอลองดูหน่อย
พี่
ไม่
ครับ
เปิด
มาเร็วเร็วเร็วใครเปิด
แป๊บแป๊บ
หยอกหยอกหยอก
ใครเปิดมาพี่ก็เปิด
อ่ะ
โน
ให้
อ่ะหนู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 
โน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 
แลกกันดูได้ไหมอะ
หนูหนูหนู
โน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 
อ่าได้ครับได้ได้ได้
ขึ้นไป
ขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหม
อ้าวเงียบ
ขึ้นไหมพี่
สงสัยตกใจ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
คือ
ตกใจหน้าตา
มันมันมันติดมันติดป้ายตรงหัว
ควย
อะอะไรนะ
ขึ้นของใครพี่อ่ะ
อ๋อ
อืมขึ้นของอะไรนะ
โอ้ย มันอันนี้เลยครับ
บิยอนเน่เห
เนี่ย
ของผมมัน
รอ
กู
โอ้
เบียน่า
แล้วของหนู
ไม่ได้ยินเลย
เบียพี่
ล่ะพี่ของหนูก็ขยับได้นะ
เอามาทางนี้ครับมาทางนี้ครับ
พี่พี่อ่านชื่อหนูพี่ยังยังอ่านผิดเลย
เนี่ยของหนูก็ขยับ
บีบี
ของผมมันแปลกๆครับ
ได้
ตกหลุมรักรอบที่ลานมองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร
ขยับกี่โมงอ่ะ
อุ้ยเฮีย
บัตรยังไงอะ
โอ้โหอันนี้ชื่อเฟอร์บี้
หวาดเสียว
โอเค
สู้ใครไม่ได้ครับ
โอเคโอเค
ไหนหนูขอดู
ไหนพี่ส่งมา
เขาเปิดก่อน
ของพี่หน่อย ไหนหนูขอดูของพี่ก่อน
เฮ้ยขอดู
ได้ได้ได้
เอ้ยกูจะดูก่อนค่ะกูเปิดให้เขาดูก่อนเนาะ
ก่อน ขอดูก่อน
อีเฟอร์บี้
อะไร
เอ้า
ขึ้นใคร
นี่ขึ้น
เออ
ไม่ได้ขึ้นหนู
หนูเย้
เออเดี๋ยวเปลี่ยนรูปใหม่
พี่ขึ้น พี่พี่มา
ดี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 
พี่ส่งมา
รูปนี้ก็ดี
ไอ้เหี้ยกูจะออกจากตรงนี้แล้วนะ
เร็ว
โอ้โห
เออ
ไหนไหนพี่ถามพี่ถามดูหน่อย
พี่เซนพี่เซน
บิด
นี่คือการ
ให้ฟังหน่อยพี่เซน
พี่ถาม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 ดูพี่ถาม
อะ พี่ เร็วๆ ไอ้เร็วเพื่อนพี่พี่สาวหนูมันดีๆเนี่ยเฮ้ย
ได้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 
เฮ้ยมันขยับได้ไงอ่ะ
ไม่เราก็ทำรูปขยับอยู่แล้วก็มาถามว่าขยับได้ยังไงมันคืออะไรเนี่ย ไปดีกว่าผมว่าอยู่ตรงนี้นานๆไม่น่าดีละ
ว้าวขอดูหน่อยสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาต่อแถวกันอีกไอ้เหี้ย
ไปดีไปดี
ก็นะ
พี่สาวหนู
เบอร์ที่ให้ไปอ่ะ
พี่จะยอมไหม
ฮะ
ถ้าว่างๆก็โทรมาได้นะครับแบบว่าให้ช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย
ได้เหรอ
รถพังรถดับหรือว่าไม่มีเพื่อนหรือว่า เหงาอะไรอย่างนี้ก็โทรมาได้นะครับ
กลัวรบกวนไง
ยิงกูไว้
ไม่รบกวนหรอก
อ๋อโอเค
นึกอะไรไม่ออกโทรหาผมแค่นั้นแหละงั้นเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับไว้เจอกันใหม่นะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายจุ๊บหมวก <laughs> คุณแผนออกออกล่าเหยื่อ <laughs> จุ๊บหมวกเสยจุ๊บหมวกคนแปลกหน้า ไปกันต่อ